เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ของน้องจ๊ะจ๋ารถสวยเกรด A ทุกท่านนะคะ วันนี้น้องจ๋ามีรถเข้าใหม่1คันนะคะ ที่น้องจ๋าอยากมาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้ชมนะคะ กับตัวสีบรอนซ์เงิน คันนี้ได้ตัว 1.9Z นะคะ ปี 2021 นะคะ เป็นตัวสีบรอนซ์เงิน สีแท้สีเดิม อันนี้คือสภาพรถเดิมๆเลยนะน้องจ๋าเอามารีวิวให้ชม เดี๋ยวเราไปดูว่าชิ้นไหนบ้างที่ต้องได้เก็บงาน แต่เนี่ยขนาดน้องจ๋ายังไม่ได้ล้างจับมารีวิวให้ชมเนี่ยสียังเงายังดูใหม่อยู่เลยนะคะ ในส่วนของคันนี้เนี่ยไมล์อยู่ที่ประมาณ 100,000 นะคะ 110,000 โล ถือเป็นไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะ รถแท้รถเดิมเบาะภายในเป็นเบาะหนัง สภาพสวยใหม่ค่ะ เดี๋ยวน้องจ๋าดูรายละเอียดให้ว่าคันนี้เนี่ยเป็นรถมาจากไหนก็คือเวลารถเข้ามาใหม่อย่างเงี้ยนะคะ น้องกับจ๊ะจ๋า ลูกค้ากับน้องจ๋านี่เห็นพร้อมกันเลยนะ คันนี้นะคะเป็นรถหน่วยงานนะคะ มาจากบริษัททูซูมิตูโมนะคะท่านผู้ชมนะ อันนี้เป็นรถหน่วยงานเข้าศูนย์เช็คระยะทุก 6 เดือน ลูกค้าสบายใจได้ที่ใครมาเห็นรถมือสองแรกเข้าใหม่ ๆ แบบนี้ นี่คือยังไม่ทำอะไรเลยจริง ๆนะคะ แต่ถ้าทำอะไรเสร็จแล้วหรือว่ารีวิว หรือว่าจะ คลีนสปาชงเสร็จแล้วเนี่ยสวยกว่านี้ แต่รายละเอียดรอบคันเนาะจ๋าถือว่าสมบูรณ์แบบนะ ตัวรถดูสดอยู่นะคะ ก็ไม่ได้ช้ำไม่ได้ทุเรศไม่ได้ขี้เหร่เลยนะ เนี่ยน็อตคานเสาบีนะ ฝั่งซ้าย สภาพยังดูกริบดูใหม่อยู่เลยลูกค้า แล้วก็แผงประตูเนี่ยนะคะ ดูสวยสดใหม่นะคะ แผงประตูแท้แผงประตูเดิมนะคะ รายละเอียดเดิมมาก แผงประตูก็เป็นหนัง soft touch สีดำนะคะ สมบูรณ์แบบ รายละเอียดน็อตโครงสร้างเสาเอซ้ายเดิมน็อตเดิม ช่องแอร์ไม่ชำรุด ที่วางแก้วน้ำไม่ชำรุดนะคะ คอนโซลด้านหน้าสวยไม่ซีด หน้าจอตรงกลางนะคะ ซีลหรือว่าในส่วนของ เนี่ยซิลิโคนหรือว่าเนี่ยพลาสติกยังไม่แกะออกเลย นะรถหน่วยงานนะคะ ลูกค้าสบายใจได้คำว่ารถหน่วยงานนะคะ บางคนอาจจะมองว่าช้ำนะรถหน่วยงานใช้เขาใช้เยอะใช้ไม่ทนุถนอม นี่คืออีกหนึ่งเสียงที่น้องจ๋ากำลังจะบอกว่ามันไม่เสมอไปนะเนี่ยขนาดเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ล้างน้องจ๋าก็กล้ารีวิวให้ FC ชมดูใหม่ขนาดไหนนะคะ เป็นรถหน่วยงานก็จริงแต่เข้าศูนย์ตลอด 2 นะคะ เราไม่ได้เอาทุกคันที่เป็นรถหน่วยงานเข้ามาเราก็คัดก่อน เอาสภาพดีๆ สภาพสดๆสวยๆมาให้ FC ก่อน เพราะว่านอกจากทางช่างเขาจะ QC ให้จ๊ะจ๋าแล้วเนี่ยจะมีทางช่างข้างนอกเนี่ยมาตรวจ inspector ให้อีกรอบนะ เรื่องแหนบเรื่องแคสซีเนี่ยเดิมหมดเลยนะคะ ไม่มีแปลงใดๆทั้งสิ้นล้อแม็กก็แม็กแท้แม็กเดิมด้วยนะคะ ยางคันนี้นะคะได้ยางปี 2024 เหมือนที่จ๊ะจ๋าบอกเลยรถเนี่ยเข้าระยะเช็คศูนย์ทุก6 เดือน ทุก 1 ปีเขาจะเปลี่ยนยาง 4 เส้น 1 ครั้งนะคะ 1 ปีเปลี่ยน 1 ครั้งนะคะ ต่อให้ดอกยางหมดหรือไม่หมดก็ตาม เพราะฉะนั้นช่วงล่างลูกค้าสบายใจได้นะคะ นี่ อยากให้เชื่อใจเชื่อมั่นนะคะ เวลาดูคลิปน้องจ๋าอยากให้สบายใจในการตัดสินใจเลือกซื้อรถกระบะมือสองนึกถึงน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์ได้เลยนะคะ ตัวไฟฝาท้ายเนี่ยเป็นโครเมียมใสๆอยู่เลยนะ มีกล้องถอยให้ด้วย โลโก้คำว่า Isuzu D-Max อยู่คมชัดเดิมนะคะ ทะเบียน3ทเท่าชช้าง 6293 ได้ไปพร้อมกับตัวรถ ตัว กระบะ liner นะคะรอทำความสะอาดนะ วันนี้ให้ชมว่า liner เนี่ยก็ไม่ได้ชำรุดไม่แตกไม่รั่วนะคะ เนี่ยช่วงล่างยกให้ดูเลย นี่นะคะอ่ะดูชัดๆเลย สะโพกซ้ายสะโพกขวา ตัวน็อตรอยเม็ดอาร์คสวยเดิมทั้งหมด ไม่มีโดนชนท้ายมาแน่นอน อันนี้คือให้ดูสภาพเรียวของแท้ของจริงนะคะ อ้าวใครที่เป็นสาวก ดีแม็กใครที่เป็น FC เพชรยนต์ใครที่เป็น FC น้องจ๋าติดตามอยู่นะ รีบคว้าเลยคันนี้ ตอนนี้รถกำลังทยอยเข้ามาเยอะๆนะคะ คุณลูกค้าดูเพลากลางล้ออะไหล่นะคะท่อเสียแหนบเดิมทั้งหมด นะคะ นี่คือตัว Z นะคะโลโก้ DDI ฝาท้ายไฟท้ายเดิมสวยหมดนะคะเหลี่ยมสันตัวรถคมสวยนะคะท่านผู้ชม แล้วก็ในส่วนของตัว แท็กซี่เนี่ยนะคะ ดูได้เลย ตัวรถสวยเดิมนะคะ ตัว ล้อแม็กนะคะ ฝั่งด้านหลังฝั่งขวาสภาพเดิมมาก เดี๋ยวจ๊ะจ๋าเท่าที่เดินดูรอบคันพร้อมๆกับลูกค้าเนี่ยยังไม่เห็นจุดไหนเลย ที่ต้องได้เก็บงานสี เดี๋ยวจ๊ะจ๋าขอดูละเอียดแบบอีกรอบนึงนะคะว่าคันนี้ต้องได้เก็บงานสีส่วนไหนบ้างนะคะ ดูจากด้านข้าง ด้านหน้า ด้านหลัง ด้านข้าง ด้านหลังแล้วเมื่อกี้ไม่มีนะ เบ้าโช้คกระบอกโช้คก็เดิมยังไม่มีแปลงนะคะล้อแม็กนะคะ ก็ อ่ะอันนี้มีรอยเบียดนิดนึงนะคะ อันนี้ต้องขัดแม็กให้นะคะ ต้องแก้ไขให้อยู่นะคะ อันนี้1จุดนะ คะ จุดหนึ่งแล้วหนึ่งนะ มาดูจุดที่2นะคะ มาดูตรงนี้กัน อ๋อ ตรงนี้เป็นยางมะตอยนะ ตรงนี้เป็นคราบยางมะตอย รถคันนี้สีเดิมทั้งคันค่ะท่านผู้ชม ไม่ได้เก็บงานสีเลย ก็แค่ขัดสีแล้วก็ ขัดแม็กนะคะ ส่วนฝากระโปรงนะคะ ก็จะมีรอยขนแมวนิดนึง แต่จ๊ะจ๋าเชื่อว่าลูกค้าเนี่ยคงไม่อยากให้เก็บงานสีเนี่ยฝากระโปรงแท้ๆเดิมเลย ถ้าเป็นจ๊ะจ๋าจ๊ะจ๋าก็ไม่เก็บนะ เดี๋ยวสีเสียรถ เดี๋ยวเสียสีรถนะคะ เดี๋ยวขัดสีให้นิดนึง เดี๋ยวก็ออกแล้วนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้เข้าเนื้อนะคะ แค่เป็นรอยขนแมวนิดเดียวเองนะคะ อันนี้คือให้ชมนะคะ ในส่วนของตัวรถสภาพแรกเข้านะคะ ว่ารถของเรานี่เดิมจริงๆที่เราคัดสรรมาให้คุณลูกค้าและ FC ของบริษัทเพชรยนต์นะคะ FC ของน้อยจ๋าไม่ควรพลาดเลยนะคะ เห็นคลิปน้อยจ๋าขึ้นฟีดหรือกดเข้ามาดูแล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ จะได้เห็นรถสวยๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของตัว เครื่องยนต์กันค่ะ ค่ะนะคะ มาดูในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นเครื่องยนต์ในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ 1.9 ตัว Z นะคะ เครื่องยนต์ดีเซลล้วนนะคะ เครื่องยนต์ไม่เคยผ่านการแปลงนะ ซึ่งมันจะมีคราบฝุ่นนะคะคราบละอองบ้างนิดนึงนะคะ หรือว่าคราบโคลนแต่ว่าสังเกตได้เลยว่าจะเป็นสภาพเดิมที่ ยังไม่ได้สปานะคะ ดูคานด้านหน้านะคะ ฝาหม้อน้ำไม่มีโก่งนะคะ ท่อเก็บสายไฟเดิมนะคะ รายละเอียดโครงสร้างนะคะ ตัวคานด้านหน้านะคะ แก้มซ้ายแก้มขวา ตัวน็อตเนี่ยนะคะ สังเกตได้เลยว่า จะไม่มีรอยถลอกเลยนะคะ ซึ่งแสดงว่าแก้มซ้ายแก้มขวาเนี่ยไม่มีการกระแทกมาแน่นอน ไม่มีการเก็บงานสีแน่นอนเนี่ยฝาน็อตกระโปรงยังคมอยู่เลยนะคะ รวมไปถึงฉนวนกันความร้อนที่ยังไม่ได้สปานะคะ วันนี้กล้าเอามาให้ชมนะคะ ลูกค้าปกติเนาะจ๋าก็ต้องรอให้ล้าง แต่วันนี้ให้ดูดิบๆเดิมๆเลยนะคะ รวมไปถึงนะคะตัวนะคะ ตัวแคสซีไม่ใช่แคสซีสิ ตัวแผ่นเพจไปลอกพลาสติกเขาออกทำไม นะคะ ไม่หลวมนะ นี่ไม่หลวม เดิมมากค่ะ อันนี้คือรีวิวรถแรกเข้าให้ชมนะคะเผื่อใครที่กำลังตามหารถกระบะ Isuzu 1.9Z นะคะ เกียร์ออโต้ยกสูงสีบรอนซ์เงิน และเป็น 1.9 ตัว Z นะคะ น้องจ๋าเอามาให้ชมในราคา 499,000 บาท แล้วก็เป็นรถหน่วยงานเข้าศูนย์เช็คระยะทุก 6 เดือนนะคะ ใครสนใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เบอร์โทรน้องจ๋าสามารถ add ไลน์ได้นะคะ โทรกริ้งกลางเข้ามาได้เลย หรือใครที่ดูอยู่ต่างจังหวัดแล้วสนใจเป็นคันนี้นะคะ น้องจ๋ามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงที่นะคะ มีบริการส่งรถสไลด์ให้ ฟรีดาวน์ได้จัดไฟแนนซ์ได้ซื้อสดได้ หรือจะดาวน์ก็ได้ รายได้คันนี้คุณลูกค้าอยากซื้อคนเดียวจบไม่ต้องค้ำน้องก็จ๋าขอคนรายได้อยู่ที่ 18,000 บาทนะ แต่ถ้าใครรายได้ไม่พอสามารถกู้ร่วมรายได้ได้นะคะ แต่ถ้าใครอยากดาวน์อยากผ่อนน้อยก็สามารถทำได้นะคะ น้องจ๊ะจ๋าเอามาให้ชมแล้ววันนี้สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ